ยืนถือหมูรอเลยโอเคนี่ทุกคนหมู3ชั้นของเราฮะตอนนี้หมูขึ้นเท่าไหร่ครับแผ่นนี้
900ค่ะ
900 บาทนะทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะได้ออกช่อง YouTube BB Memory นะครับ
รักครอบครัวนี้ขอบคุณครับ
โอ้โหทุกคน่
นี ค่ะโอ้โหใครน้ำลายไหลคะ
โอ้โห
ทุกคนดูดิโคตรน่ากินน่ะ
โอ้โหน่ากินมาชอบทำอาหาร ถ้ามาเปิดต้องมาอุดหนุนกันนะคะ
น่าจะบอกว่าเมนูนี้คือเฮียคิดเองนะทุกคน
เฮียบอกแม่บูเลยขอมา 3-4 รอบแล้วเพิ่งได้ทำเนี่ย วันนี้ทุกคน วันนี้ทุกคน หูใจไม่หายวาบเลย
นี่ทุกคนกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บดูทรงผมครับ บีบีอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรคะ เขาเรียกว่าทรงอะไร
อ๋อ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อ๋อเฮลิคอปเตอร์
<laughs> แม่ครูอะไรมัดให้คะลูก
แม่ครูยุ้ย
แม่ครูเลยนะ
แม่ครูยุ้
แม่ครูยุ้ย
แม่ครูยุ้ยแล้วเขามัดอย่างนี้ทุกคนไหมลูก
บอสนี่ดูกัน
คือบีบีกับวาจ่ายอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมคะเสร็จแล้ววันนี้แม่ครูยุ้ยมัดผมให้แต่ละทรงคือไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือของวาจ่ายแม่วาจ่ายส่งมาให้ค่ะ
ใช่ อุ้ยนี่ทรงหวาจ่าย เฮ้ยทำไมหวาจ่ายเป็นเส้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 นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เขาเก่งมากเลย
แม่ครูนี่คือแต่ละคนนี่คือต้องมีความพยายามในการมัดผมมากนะ
ใช่
นี่ทุกคนดูผมบีบีดิไหนสะบัดยังไง เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ว่าแต่ชูทรงผมให้พี่บาสดูเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูดิโอ้
โอ้โห โอ้โห
นี่ทุกคนเขาก็จะมัดแบบนี้ใช่ไหม ตั้งออกมาแบบนี้เลยอะบีบี กวาดบ้านได้ไหมลูก ได้ไหมเอาผม
เดี๋ยวมันเปื้อนผม
แม่บีลองเอาผมกวาดให้ดูหน่อยสิทำยังไงอะ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเอาผมกวาดพื้น สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีกับบู
บีกระปู <laughs> มีอะไรแปลกๆมาทุกวันบาสบุ๊กแล้วก็น้อง บีบีบูบูแสดงว่าเดี๋ยวจะมีน้องใช่ไหมชื่อบูบูโอเคไหม โอเคไหมมีน้องไหม <laughs> เมนูที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ทำในวันนี้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้วถ้าทำตอนนี้จะได้กินกี่โมง
ประมาณตี 1:30อะ
ตี 1:30นะครับเดี๋ยวเรา
แหมตี 2เราก็กินมาแล้ว
พอแล้วตี 2เมนูที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือเมนูที่ชื่อว่าตำถั่วหมูกรอบล้อมข้าวปั้นมันกุ้งมันปูฮะเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือครับ โอเควัตถุดิบมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตไปทำหน้าที่พ่อแม่สอนน้องบีบีเขียนเลขให้ถูกต้องก่อนแล้วกันนะครับไป
ยืนถือหมูรอเลยโอเคนี่ทุกคนหมู3ชั้นของเราฮะตอนนี้หมูขึ้นเท่าไหร่ครับแผ่นนี้
900ค่ะ
900 บาทนะทุกคน
นี่สวยมากเลยนะทุกคน
ใช่อันนี้คือคัดมาอย่างดีเลยทุกคนใส่ลงไปเลยครับทำหมูกรอบอีกแล้ว นี่อุ้ยมาใจเย็น
อะไรไม่นวดแล้วอัดด้วยต้องทำให้โลกรู้ว่าอ่านนวดให้แม่
การแล้วเขาบอกอะไรปะการที่จะทำให้แม่มาถ่ายช่องเนี้ยก็คือต้องทำอย่างเงี้ยทุกคนเบื้องหลัง
เฮ้ย
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาไม่มาเฮียก็เลยแบบอ่ะ
เดี๋ยวฝ่ามือเนี่ยฝ่ามือเนี่ย
คือแบบแม่มาถ่ายนะแม่บอกว่าถ้าเองไม่นวดกูไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะ
แต่ปกติเบื้องหลังเราก็นวดกันอย่างนี้อยู่แล้วไง
เดี๋ยวก่อน
นวดให้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติปิดกล้องอ่ะ
ฮะ
ถ้าสมมติไม่มีกล้อง
เดินเดินไม่มีกล้องไหม อ่ะทุกคนหน้าที่ประจำของแม่บุ๊กก็คือจิ้มหมูหลังจากต้มเสร็จนะครับส่วนเฮียก็เป็นตากล้องที่คอยถ่ายถ้ามาม่าถ่ายป้าจิ้มให้เอาไหม
ได้นะคะ
อ่ะมาลงมาถ่ายมาป้าจิ้มให้แป๊บเดียวเลย เอาจริงด้วย มาเร็วเร็วมาทำให้ โอ้โห อันนี้คือเศษข้าวเหลือๆ แม่ผัดให้ใหม่เลยทุกคนดูดิระหว่างที่เราทำคลิปมาทุกคนคือแม่กลัวเราหิว หอมมากเลยเนี่ยคือเรียกว่าข้าวผัดกะเพราข้าวคลุกใช่ไหมแม่ กะเพราข้าวคลุกทุกคนหลังจากนั้นก็กรีดหมูทุกคนวันนี้ไม่ลืมเนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทาน้ำส้มสายชูครับทุกคนนี่ฮะใส่ลงไปเลยแบบนี้หนังก็ได้กรอบฟูเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เสร็จปุ๊บก็
เพิ่มความเค็มนิดนึงค่ะ
โรยเกลือครับ นี่โรยนิดเดียวพอครับโอเคอันนี้ไม่ได้เพิ่มความอันนี้เค็มปีแล้วครับ <laughs> เสร็จแล้วก็ถูเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเข้าหม้อทอด ใส่ลงไปจ้าวันนี้ใช้2หม้อเลยทุกคน อ่ะใส่เข้าไปปุ๊บใช้ไฟ200องศาตั้งเวลาไว้45นาที
ใช่ค่ะ
อ่ะทุกคนข้าวปั้นมันกุ้งมันปูมันกุ้งมันปูก็นี่เลยทุกคนของเราเองเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำแม่บุ๊กก็เลย create มาเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่ะทำยังไงครับมาถึงปุ๊บ
วันนี้เราจะใช้ผงสาหร่ายนะคะ
ใช้ผงสาหร่ายแบบนี้นะครับ
ใส่ผงมาซาล่าไหม
มาซาล่าคือผงอะไรมะ
ผงมาล่า
มาซาล่า <laughs> พูดมาล่าเป็นมาซาล่านี่ครับทุกคนข้าวปั้นครับเอาไปคลุกกับ
อันนี้เป็นข้าวปั้นมันกุ้งนะคะเราก็จะคลุกไข่กุ้งนิดนึงนะคะ
นี่ก็คลุกแบบนี้เลยมันกุ้งมันปูเราก็เอามาใส่เป็นถุงแบบนี้เพื่อเอามาบีบนะครับนี่ลงไปคลุกเลย โอ้โหจะบอกว่ามันกุ้งมันปูของบ้านเราหาซื้อได้ที่ LINE แอดตัวเฮียขึ้นมาให้เลยนะครับแล้วก็อุดหนุนกันเข้ามาเยอะนะครับจะเป็น2กระปุกแบบนี้ทุกคนฝาดำมันกุ้งฝาขาวมันปูนะครับเสร็จแล้วก็นี่ฮะทุกคนใส่ถุงแกงฮะ แล้วหยอดมันกุ้งลงไปแบบนี้นี่ครับข้าวปั้นมันกุ้งของแม่บุ๊กนี่ทุกคนใส่ถุงแกงแล้วก็ตัดปลายออกแบบนี้ครับบีบลงไปจ้าแค่นี้พอแล้วค่ะโอเคโอ้โหนี่ครับข้าวปั้นมันกุ้งมันปูเสียงปรบมือแม่บุ๊กครับ เดี๋ยวเราจะไปทำตำถั่วหมูกรอบต่อไปค่ะ
ต้องค่ะ
อ้าวตำถั่วหมูกรอบนะฮะแต่หมูกรอบยังไม่มาใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่ก็มายืนให้กำลังใจ
ต้องค่ะ
แล้วกินอะไรครับอันนั้น
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตครับขอบคุณครับ
สั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียครับถ้าอยากกินโยเกิร์ตแบบแม่ครับเดี๋ยวซื้อมาให้ <laughs> มาถึงใส่อะไรก่อนคะ
กระเทียมนะคะ
จ้านี่ครับกระเทียมแล้วก็ตำที่สำคัญวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าของ
คุณป้าค่ะ
คุณโบ
หลังจากนั้นก็ใส่
พริกนะคะ
จ้าตำถั่วหมูกรอบแม่เคยกินไหม
พริกแห้งนะคะ
ขอบ
มันเคยกินมาหมดอะแต่ว่าแมวไม่เคยกินฝีมือเองไง
อ่ะเดี๋ยวแม่กินดูโอ้โหนี่แหละถั่วของเราทุกคนอันนี้เป็นโกแก่นะครับ
ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่อ่ะใส่ไปครับ
่
ตำไปเลยครับ นี่คือแม่เรา กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
พี่โบไปไหนคะพี่โบไปงานนั้นไปงาน
ไลฟ์สดอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูเขาไลฟ์สดอะไรใน IG เพื่อนๆทุกคนจะได้ออกช่อง YouTube BB Memory นะครับ
รักครอบครัวนี้ขอบคุณครับ
นี่ไลฟ์สดอยู่ฮะ
มาม่าเที่ยวอุดรได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะมาม่าสั่งน้ำปลาร้าแล้วอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ โอ้
ขอบคุณ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
นะคะคุณกัญญา
ขอบคุณ
โอ้โ
พัฒน์ขอบคุณนะคะ
ค่
ห
สั่งเพิ่มอีกได้เลยนะคะ
ะ
คนดู 14,000 คน
อยากให้แม่บุ๊กกับสุธีทำอาหารเหมือนเหนืออ๋อ
อาหารเหมือนเหรอ ช่วงนี้ก็ให้แม่เขาไลฟ์สดไปก่อนใส่อะไรต่อคะนี้
น้ำมะนาวนะ
มาน่ารัก
เท
คะ
สวัสดีค่ะ
ลงไปเลยครับตาม
ปลานะคะ
จัดไปจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านเราไม่มีเลียวกว่านี้แล้วทุกคนอยากเห็นความเลี้ยว
อยากอยู่ช่องเฮียมาได้เลย
นี่คือเลียวมาก
นี่ค่ะ
แล้วก็น้ำมะขามเปียก
ต้อง
ใส่ลงไป
ขอบโหมาไกลมาก
น้ำตาลปี๊บนะคะ
จ้าใส่ลงไปเลยครับ
ให้มาม่ามาแอวเชียงรายแล้วแม่บุ๊กสั่งแล้วค่ะเย้
อ่ะมา ทีเด็ดของเราก็คือน้ำปลาร้าคุณโบใส่ลงไปครับไม่มีเลียวกว่านี้แล้วครับไลฟ์ IG ไปด้วยถ่าย YouTube ไปด้วยครับ
ใส่เยอะแซบเยอะใส่หลายแซบหล
นี
โอ้โ
าย
่
หแม่ให้ดูในครกก่อน
โอ้โห
นี
ทุกคน่
ค่ะโอ้โหใครน้ำลายไหลคะขอบคุณ
โอ้โห
มะเขือ
ค่ะ
ต้องค่ะ
ลงไปจ้า
วันนี้เฮียอัดคลิปอะไรเอ่ยตำถั่วหมู
อะไรครับอันนี้
มะเขือส้ม
กรอบค่ะ
มะเขือส้มใส่ไปครับ
ขอ
แล้วก็
มะกอกค่ะ
ชอบความเปรี้ยว
ไอ้นี่แหละเด็ดเลยมะกอกเนี่ย
ช่องครอบครัวขอบคุณนะคะ
แล้วก็มะนาวต้องบีบไหมคะ
มะพร้าว
ถูกมากเลยค่ะ
ไม่ต้องบีบเลยเหรอคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะเราใส่น้ำมะนาวไปแล้วค่ะ
สั่งน้ำปลาร้าคุณโบไปทานได้นะคะ
เอาแล้วทุกคนหมูกรอบมาแล้วนี่ทุกคนยังอยู่ในไลฟ์อยู่นะฮะนี่อยู่ในช่อง BB Memory
มาชอบทำอาหาร ถ้ามาเปิดต้องมาอุดหนุนกันนะคะ
สับก่อนครับนี่
โอ้โหสับให้มีดไม่คมเท่าไหร่
อื ม
โอ้โหชิ้นใหญ่ๆ
แม่เอ
อือหื
เห็นแล้วน้ำลายไหล
้ย
อ
เนาะ
รีบกินเถอะทุกคนใส่หมูกรอบลงไปในตำถั่วของเรา
ได้เลยค่ะ
คลุกเลยจ้า
นี่แหละน้ำปลาร้าคุณโบไปทำได้แบบนี้เลยนะ
โอ้โหน่ากินมาก ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปไลฟ์สดก่อนครับ
ใครรู้จักบ้างว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ขออนุญาตไปจัดจานก่อนครับไป
วันนี้อัดหน้าบ้านตัวเองทุกคนชอบไหมตรงนี้เฮียว่าแสงมันสวยมากเลยมาดูดิ เนาะทุกคนชอบไหมตรงนี้ไม่ร้อนด้วยอยู่ใต้หลังคาปกติอัดตรงกลางตำถั่วหมูกรอบนะครับครั้งแรกของช่องเราปะ
ไม่ร้อนด้วยค่ะ ครั้งที่สองค่ะเพราะว่าครั้งแรกเราเอาถั่วฝักยาวไปทอด
อ๋อครั้งแรกเป็นตำถั่วหมูกรอบถั่วฝักยาวทอด
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นตำถั่วหมูกรอบที่เพื่อนๆทุกคนแบบ
แบบเบสิกเลยค่ะ
เบสิกอยากให้ทำที่สุดเลยทุกคนชิมหมูกรอบครับ
เป็นไงบ้างคะ
เอานะ ยังค่ะยังไม่เข้าปากนี่ครับทุกคนให้ดูใกล้ๆนี่ แล้วดูใกล้ๆแล้วเป็นไงบ้าง
กินกันอย่างนั้นค่ะเลอะมันปูค่ะ
<laughs> ดูใกล้ๆ โอเค มาฮะ
เป็นไงคะ นี่มาชิมของมาดีกว่า
ปลาร้าโบนี่มันอร่อยจริง วันนี้งานละเอียดจริงๆอะไร
อืม
ซูชิข้าวปั้นมันกุ้งมันปูอยากได้มันกุ้งมันปูบ้านเราสั่งได้ที่เลยแอดตัวเฮียนะทุกคนแบบนี้เลยหรือสั่งปูอ่องก็ได้ แต่พักนี้ไม่ค่อยอยากโปรโมทปูอ่อง
ทำไมคะ
ทำไม่ทัน เฮียเป็นคนที่ไม่กินถั่วฝักยาวนะถามแม่บุ๊กได้เลยแบบดิบๆนะแต่ถ้าเป็นตำถั่วหมูกรอบเฮียกินนี่ฮะ
ใช่ น่าจะบอกว่าเมนูนี้คือเฮียคิดเองนะทุกคน
อ่ะ เฮียบอกแม่บุ๊กเลยขอมา 3-4 รอบแล้วเพิ่งได้ทำเนี่ย
อืม
และถ้ามีหมูกรอบเมื่อไหร่เราจะต้องมี
ปูอ่องค่ะ
มาถืออะไรอยู่ <laughs> ปูอ่องแม่นี่โบ๊ะบะ
อันนี้คือที่สุดเลยค่ะป๊า
ถ้ามีหมูกรอบต้องมีซีอิ๊วดำใช่
อันนี้คือที่สุดเลยค่ะคำนี้ค่ะ ไม่อยากเคี้ยวแบบนี้ คุณหมอวอนขอถอดเหล็กออกแล้วได้ไหมคะ
<laughs>
ไม่อยากเคี้ยวแบบกรุบกรับกรุบกรับอะไรอย่างเงี้ย
อีกประมาณ6 เดือนแม่บุ๊กได้ถอดเหล็กนะทุกคนดัดมากี่ปี ตั้งแต่บีบียังไม่เกิดอะ <laughs> เอาง่ายๆนะที่นานเพราะอะไรป่ะเพราะหมอนัดแล้วไม่ยอมไป
นานมากแล้วทุกคนนานมากแบบ ใช่ไม่มีเวลาว่างไปเสร็จแล้วหมอก็คือคิวแน่นเราก็คิวแน่นอะไรอย่างเงี้ยคิวชนกันตลอดอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่เสร็จสักทีค่ะ
ก็ไม่ต้องทำก็ใส่ไว้อยู่อย่างเงี้ย ขอชมแม่บุ๊กนะทุกคนอันนี้ชมจริงๆว่าเขาเป็นคนที่ทำหมูกรอบตั้งแต่วันแรกที่ทำจนถึงวันนี้เห็นพัฒนาการคือแบบดีขึ้นทุกคลิปเลยหมูกรอบอ่ะยิ่งคลิปนี้นะ ทำทีเดียวจบม้วนเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งดูนั่งอะไรด้วยเขาทำทีเดียวเขาจบเลยโอนตังค์ให้ไปด้วยนะประชม
ได้เหรอคะ อุ้ยกระเด็น
เนี่ยทุกคนลองกินหมูกรอบกับซีอิ๊วดำดูเชื่อว่าร้านขายหมูกรอบอ่ะเขาจะมีแบบนี้ยิ่งราดน้ำส้มสายชูนะ
อร่อยอยากได้ข้าวเหนียวเลยค่ะ
มีเนี่ยครับบ้าน มากินอันนี้ไหมนี่ฮะทุกคนจุ่มน้ำไป อร่อย กินกับตำถั่วแบบนี้คำโตๆเลยครับนี่ ไปฮะ
ตำถั่วหมูกรอบอ่ะเราจะต้องเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเอาปูออกมาจิ้มแต่วันนี้ที่เราคิดเมนูซูชิข้าวปั้นมันกุ้งมันปูเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเฮียลองเอามันกุ้งมันปูอ่ะไปทำซูชิดูสิ
เฮียอ่านทุกคอมเมนต์นะใครที่แบบคอมเมนต์มาใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok เฮียอ่านหมดเลยนะแล้วก็ตอบค่อนข้างที่จะหมดด้วย วันนี้ทุกคน วันนี้ทุกคน หูใจไม่หายวาบเลย
ทำไมอะคะ
คลิปเกือบจบเร็วแล้วทุกคน
ป๊าไม่มันไม่ได้เลยอะมาเพิ่งเห็นว่าป๊าวางกล่องแบบนี้
โอเค
อ่ะ
สังเกตว่าน้องบีบีไม่อยู่ทุกคนเพราะว่าเขาไปเรียน
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เขาจะแบบว่ามีทรงผมแปลกๆกลับมาจากโรงเรียนบ่อยหน่อยคุณครูนี่ว่างมากเลย <laughs> ต้องบอกว่าคุณครูนี่ว่างมากเลยนะฮะแต่น่ารักขอบคุณนะครับ ถั่วน้อยไปด้วย
ป๊ารู้ไหมว่าแกะหนังย่างทีหนึ่งค่ะ
เป็นไงบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โหแล้วที่ถ่ายได้ให้ดูทุกคน เวลาเราถ่ายงานเนี่ย เราจะมีผู้ <laughs> ส่ง ว่าแม่เยอะ เราจะมีผู้ส่ง เวลาถ่ายงานเนี่ยเราจะมีผู้ชมในห้องส่งนะครับเดี๋ยวมาดูครับจะมีอยู่2คนหรือเรียกว่า2ตัวและนี่คือผู้ชมในห้องส่งของเราทุกคนนะฮะ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่ คอยเดินเวียนวนอยู่แถวเนี้ย ฝั่งซ้ายชื่อแลคคูนฝั่งขวาชื่อกล้วยหอม
ฝั่งตรงข้างหน้าชื่อ
บาสบางบอนครับ ขอต้อนรับแม่แมวเข้าสู่ช่อง BB Memory นะครับแม่เขาชอบกินอะไรป่ะเขา
ไม่เดี๋ยวมาตักเองได้ไหม
ป้าอยากดูแลแม่ถ้าไม่ดูแลเดี๋ยวแม่นี่แมวแม่อยู่เฉยๆป้าอยากดูแล
ไม่
แม่ออกไป
จบ มาเพื่อน
แม่ชอบกินตำถั่ว
ถึงไม่ทำส้มตำ
เมื่อกี้กำลังคุยอยู่ทำไมไม่มีส้มตำหมูกรอบ
ทำไมถึงต้องเป็นตำถั่ว
หมายถึงว่าไม่เห็นมีแบบส้มตำหมูกรอบขายเลย
สมัยไหน
ทุกสมัยเนี่ย
ทำไมถึงต้องเป็นหมูกรอบตำถั่ว
ตำถั่วหมูกรอบ
เองตำเองอ่ะ
ไม่ที่เขาขายก็เบียร์ตำถั่วหมู <laughs> เองตำเองประมาณนั้นก็มึงทำเองอะ
ไม่ต้นทุนมันคงสูงมากอ่ะ
ส้มตำหมูกรอบ
แต่ถั่วฝักยาวเนี่ยหายากนะมาชอบ
ทำไมถึงต้องกินตำถั่วกับหมูกรอบอ่ะ
มันเข้ากัน
เพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าเราไปร้านอาหารน่ะก็จะมีแต่ตำถั่วหมูกรอบตำถั่วหมูกรอบ
น้อยนักที่จะมีอ่ะมาเคยเห็นอยู่แต่น้อยร้าน บางคนไม่ชอบกินถั่ว เพราะมันเด็ก
ข้าวปั้น จุ่มนี่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำก็ต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ทำไมอันอื่นไม่มีขายเหรอ
มาตามหามันต้องนานนะบุ๊ก
มาลองเอามาจิ้มครั้งแรกนะเฮ้ยมันเหมือนกันเลยว่ะ
ไม่มันเหมือนที่ร้านข้าวมันไก่
มันกลมกล่อมไม่มันเหมือนกับ
ที่เขาให้มาแบบจิ้มหมูกรอบอ่ะ แล้วก็เลยตามหาจนเจอโอ้โห
บอกเลยยี่ห้ออะไร
บอกสิ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรวะ กวนเชียงกวนเชียง
กวนเชียง
กวนเชียงมันจะเชียงกวน
กวนเชียง
กวนเชียง
ง่วนเชียง
ง่วนเชียงเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
ใช่
ซีอิ๊วดำลองไปซื้อมากินดูทุกคน
อร่อยมากแล้วแบบ
เอาผัดกับอะไรก็อร่อยเนาะ
สมัยก่อนแม่ทำเองเหรอหมูกรอบอะ
หมูกรอบมาเพิ่งมาทำเป็นหลังๆ
ไม่ที่ทำกับยายบอกทำกับยายตำถั่วหมูกรอบ
ไม่มีตำหูบาสตอนนั้นกันดารไม่มีตังค์ซื้อ
อ้าวแล้วตำถั่วอะไรกินกันน่ะ
ตำอย่างเงี้ยกินกับข้าวเหนียวไง
ตำถั่วปลาร้าเหรอ
ใช่ พวกบอกเลยว่าตอนนั้นมาก็ยังไม่โตไงยังเด็กๆอยู่
เด็กๆเองเนี่ยเด็กๆมันจะคล้ายๆเล็กๆมันจะเด็ก
ยังเล็กอยู่แบบว่าช่วงนั้นไม่มีแบบเงินอะไรเงี้ยแบบต้องหางานทำตลอดเลี้ยงแม่ไง
ช่วยอยู่กับยายอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ก็จะมีแต่พวกถั่วฝักยาว ตำกับปลาร้ากินข้าวเหนียว
มะละกอ แล้วก็ตำแตงอีกอย่าง
ไม่ได้
ตำแตงล้างอ่ะ
แตงมันไม่ชอบกิน
ใช่
มากินไหม
แตงล้างเนี่ย โคตรอร่อย
พูดถึงแตงกวานะทุกคนเฮียเป็นคนที่ไม่กินเลยนะแตงกวา
ใช่แต่มาชอบ
มันเหม็นกินแล้วจะอ้วก
มาโคตรชอบเลย
แตงกวานะ
ใช่ชอบมาก
นี่ทุกคนแต่คำที่เดี๋ยวแม่กินให้ดู โอ้โหดูเขากินดิ
ทุกคนดูแม่เขากิน
มึงให้มากิน
เขากินแต่ไอเนี่ยไอกรอบๆเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไขมันแม่งฟอกตับ
แล้วเนื้อใครกิน
เดี๋ยวเองกินไง
โอ้โห กรอบไหม นี่ทุกคนต้องอย่างนี้ แบบนี้เลยอะจุ่มแบบเนี้ย ย้อยๆ
ทุกคำอะ
ใช่แล้วก็จิ้มนี่ทุกคน ข้าวปั้นด้วย
อร่อยที่สุด
อร่อยอะ อะไร
กุ้งมันปูใช่ไหม
อันนี้คือมันกุ้งมันปูข้าวปั้นซูชินี่ครับคำเดียวรู้เรื่อง มา แม่นอกจากหมูกรอบบุ๊กนอกจากหมูกรอบมันจะทำอะไรได้อีกหมูกรอบ แล้วถามอะไรวะเนี่ย
ก็จะให้ทำอะไรล่ะ
หมูกรอบเอาไปทำอะไรได้อีก
โอ้โห
เพราะเราทำกันมาเยอะแล้วกะเพราหมูกรอบก็เคยทำแล้ว ข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ทำแล้ว ตำถั่วหมูกรอบก็ทำแล้ว หมูกรอบเกาหลีก็ทำแล้วมันมีอะไรอีกทุกคนถ้ามีแต่เฮียทำ โอ้ไปใหญ่แล้ว <laughs> มันทำไม่ได้
ไม่มันทำได้หลายอย่าง
ผัดไทยหมูกรอบข้าวผัดหมูกรอบ
ผัดไทยหมูกรอบมี เขาใส่หมูกรอบ
โอเคทุกคนยังไงก็ลองมาทำตามมาดูนะครับตามแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วไม่ปิดฝาล่ะ
คิดว่าเขาได้ยินเนี่ยเขาจะเป็นขับไปแล้วไม่เอาอะไร ลอยฝาล่ะ
ก็ฝาไม่ปิดนะโอ้โหเปิดไปอย่างนั้น
โอเคยังไงก็ลองไปทำตามมาดูนะครับตำถั่วหมูกรอบแล้วก็ข้าวปั้นมันกุ้งมันปูทำให้ดูแล้วนะลองสั่งซื้อได้ที่แหล่ตัวเองนะครับแล้วก็เมนูหน้าอยากทำอะไรลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย